ในคลิปมีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วก็น้ำจิ้มชาบู ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่น้ำจิ้มสุกี้ ใช้พริกแดงจินดา 5 เม็ดและกระเทียมไทยแกะเปลือก 15 กลีบ เทลงเครื่องปั่น ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นใช้การตำแทนได้ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ เต้าหู้ยี้ 100 กรัม ในคลิปป้าใช้เต้าหู้ยี้ 8 ก้อน แล้วก็น้ำเต้าหู้ยี้ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 120 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง งาขาวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 105 กรัม หรือ 7 ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียด น้ำจิ้มตัวนี้จะออกเปรี้ยวนำ หวานตาม ใครไม่ชอบเปรี้ยวให้ลดน้ำส้มสายชูลง เทส่วนผสมที่ปั่นได้ลงไปในหม้อ ตั้งไฟอ่อน คนส่วนผสมตลอดเวลาจนกระทั่งเดือด เมื่อเดือดแล้วปิดเตา ใส่น้ำมันงาลงไป 2 ช้อนโต๊ะ งาขาวคั่ว 1-2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มสุกี้มาแล้วก็จับน้ำจิ้มสุกี้ราดลงไปตามปริมาณที่ชอบได้เลย ตอนเสิร์ฟเนี่ยสามารถเติมพริกกระเทียมน้ำมะนาวงาขาวคั่วแล้วก็ผักชีต่างๆเพิ่มได้ตามชอบนะ ถ้าต้องการจะทำเป็นน้ำจิ้มสำหรับหมูกระทะหรือน้ำจิ้มอเนกประสงค์เอาไว้จิ้มกับอะไรก็ได้ ง่ายมากๆค่ะนำซอสพริกมาผสมกับน้ำจิ้มสุกี้ที่เตรียมไว้ในอัตราส่วน 1:1 อย่างในคลิปป้าจะใช้ซอสพริกศรีราชา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ที่เราทำไว้ 1 ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากัน ถ้าต้องการทำเยอะๆก็เพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะ อย่างเช่น ซอสพริก 1 ทัพพี น้ำจิ้มสุกี้ 1 ทัพพี แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มอเนกประสงค์ สายแซ่บสามารถเติมพริกกระเทียมเพิ่มลงไปได้นะจ๊ะ ตัวสุดท้ายน้ำจิ้มสีดำๆไว้กินกับชาบู ใช้น้ำส้มสายชู 5 ช้อนโต๊ะ ป้าใช้น้ำส้มสายชูของไทยแบบ 5% ธรรมดาธรรมดาเลย ใส่โชยุลงไป 100 ml โชยุเดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ยากนะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่จะมีขาย ผงปรุงรสหมู ครึ่งช้อนชา จริงๆแล้วต้นฉบับเขาต้องใช้ผงดาชินะคะ แต่ว่าป้าหาซื้อไม่ได้ จะใช้รสดีคนอยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นผงปรุงรสไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ใครมีผงดาชิก็ใช้ผงดาชิเด้อ ใช้ผงปรุงรสหมูรสชาติไม่เหมือนต้นฉบับแน่นอนค่ะ แต่ว่าก็พอโอเคอยู่ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 6 กรัม น้ำสะอาด 50 ml ตั้งไฟอ่อนต้มจนกระทั่งเดือดเบาๆ ปิดเตา ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนชา คนให้เข้ากัน กินได้